こんにちはラットです
こんにちはเบนส์เดส วันนี้เราก็มาพบกับเคมีญี่ปุ่นกับติ่งอนิเมะพอดแคสต์ EP 4 กันแล้วนะคะ จากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของกรดเบสของสารไปแล้วเนาะ คราวนี้เราลองเอาความรู้เรื่องที่เราเรียนไปเนี่ยมาไขคดีกันดีกว่า สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ของอามุโรซังกับโคนันคุงแล้วกันนะคะ มาดูตรงคำพูดของอามุโรซังกันก่อน ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงนะ
しかし、あなたの踏んだパンケーキは赤く変色した。
ก็จากการ์ตูนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคำที่บอกขั้นตอนของการคิดแบบวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกันนะ ก็คือคำว่า อากากุเฮนโชกุชิตะนั่นเองนะ แปลเป็นไทยก็จะแปลว่าการเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือกลายเป็นสีแดง ซึ่งในการทดลองวิทยาศาสตร์ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีการเขียนนะว่าสิ่งที่เราสังเกตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนสียังไงบ้างนะ ก็จะใช้ประมาณนี้ แล้วก็คุณโคยาสุไดกิเนาะก็ได้พูดย้ำถึงสาเหตุอีกเหมือนกันว่าโซเรกะโดชิตะเต็นดะ นะก็คือโดชิเตะนั่นเองนะคะที่เราได้เรียนไปแล้ว
มีคนร้อนตัวนั่นเองตอนนี้
โอเค คราวนี้พอเรามาดูอีกอันนึงนะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เรื่องนั้นๆ ซึ่งขั้นตอนต่อไปจากการที่เราสังเกตตั้งคำถามไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมโยงความรู้เรื่องที่เรากำลังศึกษา หรือเราจะเรียกว่าการอภิปรายผลนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยโคนันก็ได้อธิบายหลักการเชื่อมโยงไว้นะ โคนันพูดว่าไงนะภาษาญี่ปุ่น
普通厨房では油汚れに効果的なアルカリ性の洗剤を使うんだよ。ก็アルカリ性の洗剤ならブルーベリーに含まれるアントシアニンは赤くはならないんだ。
ก็ตรงที่โคนันพูดเนี่ยนะคะ เขาจะอธิบายหลักการการเปลี่ยนสีของสารแอนโทไซยานินที่ผสมอยู่ในแพนเค้กบลูเบอรี่นั่นเอง พอหลังจากนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโคนันเนี่ยเขามีการเชื่อมโยงนะได้ชัดเจนเลยว่าในคุณสมบัติของสารที่เป็นน้ำยาทำความสะอาดเป็นคุณสมบัติของเบสกับอีกอันนึงก็คือทำปฏิกิริยาระหว่างสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในบลูเบอรี่นะก็เอามาเชื่อมโยง2เรื่องนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราฝึกเชื่อมโยงได้ดีเราก็จะนำไปสู่สรุปผลนั่นเองนะคะก็จะทำให้เรื่องที่เราค้นหาเนี่ยมันมีความชัดเจนของคำตอบมากขึ้นนั่นเองโคนันก็เลยสรุปว่าอันโทไซยานินが赤く変色したということはあなたの足についたのは酸性の洗剤だอันนี้ก็จะเป็นสรุปของโคนันที่สรุปว่า ไอสารแอนโทไซยานินที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนั้นน่ะเท้าของคุณน่ะจะต้องเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็นกรดซี่อะไรประมาณนี้
แล้วก็อามุโรซังอะนะก็ได้เชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบทสรุปของโคนันว่าคนคนนี้ออกมาจากห้องน้ำจริงๆโดยคำกล่าวที่ว่าซันเซโนเซนไซวะโอโมนิอารุคาริเซโนโยโกเรกะฟุจาคุซุรุทอยเลเดชิโยซาเรรุโมโนเดส
ก็จะเห็นว่าอาโมโรซังเนี่ยก็จะให้เหตุผลนะว่าน้ำยาที่ทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวเนี่ยมันต่างกัน ซึ่งเป็นจุดที่เขาคิดว่าการที่แพนเค้กเปลี่ยนสีนะต้องมาจากสาเหตุนี้นั่นเอง เขาก็เลยเชื่อมโยงนะไปถึงเหตุการณ์ที่ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนร้ายนะ หลังจากที่เหตุผลที่เขาหามาเนี่ยมีความสอดคล้องกันเนี่ยมันก็จะนำไปสู่สรุปนั่นเอง ซึ่งสรุปเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นคำว่าซึมาริつまりあなたは厨房から来たのではなく清掃中のトイレから来たことになりますก็จะมีคำว่าซึมาริเนาะที่เป็นคำพูดเกริ่นเพื่อจะบอกถึงเรื่องที่จะสรุปต่อมานั่นเอง
そうなんだ
โซดาโย ก็จากกระบวนการตรงนี้นะเราก็จะเห็นเลยว่าการที่เราสงสัยเนาะก็จะนำไปสู่การเรียนวิทยาศาสตร์ที่สนุกได้ยังไง แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยพอเราฝึกสังเกตก็จะทำให้เราเนี่ยอยากรู้ที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็อยากจะเข้าใจในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาการเรียนได้ทุกอย่างได้สนุกขึ้นด้วย
ว่าแต่เรามีคำถามอะ
ว่า
ทำไมสบู่จึงใช้ขจัดสิ่งสกปรกได้อะ
อ๋อ นั่นน่ะสิเนาะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่สบู่อะนะ น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ น้ำยาทำความสะอาดห้องครัวเนี่ยก็มีลักษณะทำความสะอาดได้เหมือนกับสบู่นั่นแหละ หลักการเหมือนกันเลย คราวนี้ในทางเคมีเนี่ย เราจะใช้เรื่องนี้เนี่ยอธิบายกันเยอะเลยนะ เคยได้ยินเรื่องของน้ำมันไม่เข้ากับน้ำใช่เปล่า ตรงนี้เนี่ยเราหยดน้ำมันลงไปในน้ำเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นน้ำมันเนี่ยลอยอยู่เป็นจุดๆเนาะ ลักษณะของตรงนี้เนี่ยมันก็เอามาเป็นหลักการในการทำความสะอาดเช่นกันเลย
เอะอันนี้วิทยาศาสตร์ก็อธิบายได้เหรอสุดยอดเลยอะตอนนั้นเราเคยเรียนไม่น่านะ
น่าจะเรียนมั้ง แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราอธิบายในเคมีม.ปลายนะ ส่วนในหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายให้เด็กประถมเข้าใจง่ายอ่ะ ก็เลยใช้เป็นรูปนี้ ก็มาดูในรูปของด้านซ้ายมือก่อนละกัน จะเป็นรูปของคือผิวน้ำด้านบนนะคะ ก็จะมีรูปเหมือนคนนะ จะแทนสบู่หรือน้ำยาทำความสะอาดนั่นเอง ซึ่งมันจะมีลักษณะแบ่งระหว่างอากาศกับน้ำนะ ตรงนี้ภาษาญี่ปุ่นเราก็จะเรียกว่าไคเมนคัตเซไซ นะหรือจะเรียกว่าสารลดแรงตึงผิวนั่นเองนะคะซึ่งในโมเลกุลเนี้ยถ้าเรามาดูส่วนที่มันย่อยลงมาอีกนะจะมีอยู่ทั้งหมด2คำค่ะคือส่วนที่ชอบน้ำภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่า ชินซุยกิส่วนที่ไม่ชอบน้ำหรือส่วนที่ชอบน้ำมันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราก็จะเรียกว่าชินยุกิซึ่งลักษณะตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเคยเล่นฟองสบู่นะก็จะมีลักษณะเป็นฟองนะหรือที่เราเรียกว่าชาบอนดามะ
อ๋อไออันนั้นนะที่เราเคยไปเล่นกันนะเนาะตอนสมัยเด็กๆก็สนุกดีนะพูดแล้วก็อยากเล่นอีก
ก็ตอนที่เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปแล้วก็ตีฟองเห็นใช่ปะล่ะก็คือลักษณะเดียวกันเลยจากสมบัติตรงนี้ของโมเลกุลน่ะก็ทำให้เวลาเจอสิ่งสกปรกเนี่ยพอจับตัวกันในลักษณะเนี้ยก็เหมือนในภาพอ่ะก็จะมีกลไกทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะมาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะโยโคเระตรงนี้ก็คือสิ่งสกปรกนั่นเองส่วนไอตัวที่เป็นรูปคนเมื่อสักครู่นี้ยังจำได้อยู่เปล่าเอ่ย ก็จะเป็นส่วนที่ชอบน้ำกับส่วนที่ไม่ชอบน้ำนะมีอยู่2ส่วนนะคะดูที่สีของลูกศรอีกทีหนึ่งก็ได้คราวนี้พอมันเจอสิ่งสกปรกนะคะสิ่งสกปรกส่วนใหญ่มันจะเป็น สารที่ทำมาจากน้ำมันเพราะฉะนั้นมันจะหันด้านที่ชอบน้ำมันนะคะเข้ามาซึ่งในที่นี้เนี่ยมันจะเปรียบเทียบว่า เราเอาหัวเข้ามาชนละกันนะคะ ซึ่งหัวในรูปนี้มันจะหมายถึงส่วนที่ชอบน้ำมันนะคราวนี้พอมารวมกันนะคะแล้วก็จับกันเป็นก้อนก็คือมาล้อมรอบเป็นก้อนแบบนี้ก็จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยนะโดนจับด้วยน้ำยาทำความสะอาดนั่นเองนะคะพอเป็นลักษณะแบบนี้ เราอยากจะให้สิ่งสกปรกนี้หายไปใช่ไหมสิ่งที่เราทำคืออะไรคือเราเทน้ำนั่นเองนะหรือเราล้างน้ำนะคะก็จะทำให้ไอ้ก้อนกลมๆตัวเนี้ยไหลไปพร้อมน้ำนั่นเอง
มันเป็นกลไกที่ละเอียดมากเลยอะเนาะแต่ที่เราเห็นอะความสะอาดที่เกิดขึ้นถ้าเป็นตอนล้างจานความสกปรกนั้นก็จะหายไปกลายเป็นความสะอาดสินะสุดยอด
ใช่แล้ว
เคมีนี่ก็ไม่ธรรมดานะแต่ก่อนจบเนี่ยเราต้องห้ามลืมฉากสำคัญ
ใช่มาเทของโคนันที่ไขคดีนั่นเอง
ใช่แล้ว โคนันคุงก็เลยพูดว่าあなたは厨房の清掃員なんかじゃない。事件を起こし隠れていた。レストランのトイレから逃げた逃走犯なんだよ。
<laughs> ฉากแบบนี้นี่เท่ตลอดเลยสมเป็นโคนันคุงจริงๆเนี่ยเคมีก็ยังมีอะไรอีกเยอะนะที่เราอ่านเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องเดียวเองเคมีเนี่ยมาสนุกตรงที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี่แหละอย่างการ์ตูนตอนเนี้ย ก็จะเห็นว่าโคนันเนี่ยทำสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยดูน่าค้นหาตลอดเลย
ก็อย่างที่โคนันพูดอะเนาะว่าこの焼きそば色が変わるだけじゃなくてとっても美味しい。今度はパンケーキにレモンソースをかけてみようよ。うわー、赤くなった。
ใช่เมื่อเรามีความสนใจอะไร อ่ะเราก็อยากจะทำเองบ้าง อย่างมิซุฮิโกะที่พูดว่า อ่ะ 僕たちにもやらせてください ก็คือให้พวกฉันทำบ้างนะ
เราเองอ่ะก็คิดเหมือนเกนตานะที่บอกว่าเคมีเนี่ยมันน่าสนุกเนาะ คะก็คือเตโอโมชิเล่นะ
ก็เราก็อยากทำการทดลองบ้างนะ ก็คือจะไปลองทำแพนเค้กบลูเบอรี่เปรียบเทียบกับแพนเค้กสตรอเบอรี่บ้างดีกว่า
ต้องเปรียบเทียบแน่นอนแหละว่าอันไหนมันอร่อยกว่ากันใช่ไหม
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เราจะไปลองทดลองราดซอสมะนาวบ้างดีกว่าว่าจะเป็นแบบในการ์ตูนไหม
เฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะลองไปทำกันดีกว่าจ้าこれで終わりましょうか
ใช่มาตาคนโดเนะฝากติดตามด้วยนะ บาย
บาย